สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่สมัยจะมาบอกมากล่าวกันค่ะว่าใคร หรือว่าลัคนาราศีใดที่ถือว่าเข้าเกณฑ์ เฮงรวยปังรับวันที่หนึ่งมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ และจะต้องบอกทำความเข้าใจกันก่อนว่าจะไม่ได้มีการจัดอันดับนะ ว่าใครเป็นอันดับหนึ่ง ใครเป็นอันดับสอง หรือใครเป็นอันดับสามค่ะ เราก็จะเข้ามาแล้วก็อธิบายกันให้ทราบแต่ละลัคนาราศีเลยค่ะ คิวนี้นะคะเป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษค่ะ ชาวเมษท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีเมษก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยค่ะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้นะคะ ผู้ที่เกิดในราศีเมษนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก เมษายนจนถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคมโดยประมาณค่ะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะคะว่าทำไมชาวลัคนาราศีเมษถึงเข้าเกณฑ์เฮงรวยปัง รับวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้ค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษนะคะ มีดาวพระอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนเป็นดาวประจำตัวค่ะ และชาวลัคนาราศีเมษนั้นก็มีดาวพระราหูเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ และอย่างที่ทราบกันดีว่าดาวพระราหูดาวเจ้าเรือนลาภะดวงนี้ได้โคจรมาอยู่ในเรือนการเงินของชาวลัคนาราศีเมษตั้งแต่วันที่สิบกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วนะคะ ได้โคจรมาอยู่ในจุดนี้ถือว่าได้ตำแหน่งที่ดีนะคะส่วนดาวพระพฤหัสนะคะก็ได้โคจรมาอยู่ในเรือนลาภะถือว่าดีเช่นเดียวกันค่ะที่มีดาวศุภเคราะห์ดาวใหญ่โคจรเข้ามายังเรือนโชคลาภแบบนี้แต่ที่สำคัญนะคะในวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้ดาวจันทร์ได้โคจรมาอยู่ในเรือนลาภะเช่นเดียวกันค่ะและดาวจันทร์กับดาวพระพฤหัสที่มาอยู่ในเรือนลาภะตรงนี้เป็นดาวคู่ธาตุเป็นดาวพ่อลูกกันนั่นเองนะคะจะช่วยส่งเสริมส่งกำลังให้ในเรือนลาภะของชาวลัคนาราศีเมษนั้นมีกำลังมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะประกอบกันกับดาวจันทร์ได้ตำแหน่งเป็นปทุมเกณฑ์ด้วยนะคะก็ขอให้โชคดีกันทั่วหน้าค่ะและในวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้ตรงกับวันอังคารนะคะซึ่งดาวอังคารก็เป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีเมษเพราะฉะนั้นในช่วงวันที่หนึ่งชาวเมษจะมีพละกำลังเพิ่มมากขึ้นดวงชะตาจะมีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นนะแล้วก็มีทั้งดาวพระพฤหัสและดาวจันทร์มาอยู่ในเรือนลาภะชาวเมษเลยเข้าเกณฑ์ว่าเป็นหนึ่งในหกลัคนาราศีที่จะมีเกณฑ์เฮงรวยปังรับวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้ค่ะสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวลัคนาราศีเมษทุกคนทุกท่านประสบพบเจอกับสิ่งดีๆนะคะเฮงรวยปังกันทั่วหน้าด้วยนะคะสวัสดีค่ะ